สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูงานชุดคิทของซู30ลาย100ปีนะครับ ลายตัวนี้จะเป็นลายออกแบบล่าสุดนะครับ อุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะมีลำตัวนะครับ ดามไม้ไว้ที่เรียบร้อย แล้วก็มีชิ้นตัว V นะครับ เป็น ปิดด้านหางนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ เอาครอบจุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันต่อมานะครับก็จะมีชิ้นปีกนะครับ ปีกโฟม2ชิ้นนะครับ ปิดซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีชิ้น up down นะครับ2ชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะฮะ แล้วก็จะมีชิ้นท่อนะครับ ท่อฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ตรงนี้เป็นตัวขัดปิดด้านคางนะครับ จะมีโฟมแท่งให้นะครับไว้ขัดหัว แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ใสนะครับ ให้2แผ่นนะครับ เอาไว้ติด กับตัวนี้นะครับ เป็นฟินตั้งนะครับ แล้วก็จะมี detail ให้นะฮะ มี cockpit นะครับ รวมไปถึง detail นะครับ หน้าปัดนักบิน แล้วก็ฟินปลายปีกนะครับ รวมไปถึงไม้นะครับรองมอเตอร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้นะครับ แบบให้ลูกค้าเอาไปตัดติดกับสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ ตัดติดกับตัวลำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับคู่มือนะครับ ทั้งหมด6แผ่นนะครับ6แผ่นนะครับ ค่อนข้างจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ถ้าใครสนใจชุดคิทนี้นะครับ ราคา600 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 100 รวมเป็น700นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่เพจหรือ inbox ทาง Facebook ได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม